มื้อนี้เลาะตลาดไปพ้อหน่อไม้ คิดอยากแกงเปอะค่ะ ฟ้าวหาวัตถุดิบตื่มค่ะ ได้เห็ดหูหนู เห็ดขอนขาว พริกกะเหรี่ยง แล้วก็ฟักทองน้อยเนาะ บักอึน้อย เอามาแกงใส่กันค่ะ ตำพริกข้าวเบียร์ ละลายลงไปในน้ำยานาง เสียดายน้ำยานางบ่ค่อยข้นเนาะพี่น้อง แล้วก็บ่มีไข่มดแดงใส่ เห็ดหูหนูก็ดอกใหญ่ดอกอวบคักค่ะ เป็นตาแซ่บคัก ส่วนเห็ดขอนขาวนี่ ดอกน้อยไปนิดนึงเนาะ ฟักทองอ่อนค่ะ หน่อไม้ทุบๆ ใส่ลงไป ทุบโคโลเคเลแล้วก็ใส่ลงไปเลยค่ะ เวลากินสิได้เต็มปากเต็มคำเนาะ หลังจากนั้นก็ตั้งไฟเลยค่ะ พอหม้อเริ่มฮ้อนนี่ เริ่มปรุงค่ะ ใส่น้ำปลาร้าลงไป น้ำปลา แล้วก็ผงนัวค่ะ คนทุกอย่างให้เข้ากันดีแล้วก็ลองชิมเบิ่งค่ะ เอเล่เป็นตากินคักบ่พี่น้อง อ่อนเค็มไปหน่อยค่ะ จะเติมปลาร้าลงไปอีก ปิดท้ายด้วยพริกลูกโดดค่ะ แล้วก็ Phaka เนาะ หรือว่าชะอม แมงลักใส่ลงไป สิได้หอมๆ คนๆ ให้ผักสุกบาดนี้ค่ะ เป็นอันเสร็จพี่น้อง แกงเปอะนัวๆ พร้อมที่จะเสิร์ฟแล้ว มาเด้อพี่น้อง มากินข้าวแลงนำกันค่ะ มื้อนี้แกงเปรอะก็แซ่บ เจริญอาหารคือเก่าค่ะ โอกาสจ่อยคือหมู่คือสิหายากอยู่ดอก เพราะว่ากินหยังก็แซ่บ ท้ายคลิปก็ขอบคุณทุกคนค่ะ ที่เข้ามารับชม เข้ามากดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตาม ขอบคุณหลายๆ ค่ะ